สวัสดีค่ะ มาอยู่กับสาวแคทนะคะ มาสายบุญ
คนนี้ก็ว่า รถจอดอยู่ หน้าเปิดตาหน่อย
เปิดอะไร เอาโควิดมาแพร่กระจายเดี๋ยวนี้
ไม่พูดเลย
ขาดอากาศหายใจเลยนะ
เขาไม่ได้ตัดเองเลยหรอ
ล็อกผู้สาวไว้ในรถเลย
มาคันเหลืองมาดิ
ลากอะไรนนท์เองพูดเวอร์และ
ผมดีนะผมทุบกระจกออกแล้ว
นี่ สรุปแล้วเราเป็นพระเอกป่ะนี่มากับน้องมะนาวบ่ โอ้ใครก็ให้ขึ้นกันนั้น
ไปขึ้นคันนั้นจะขึ้นคันไหน
เอ้า เนี่ยผมพาไปรุ่นไปปั๊มเนาะคนแก่อยู่จอดตามเลยเฮ้ยซื้อชุดนี้มาจากไหน
นี่พี่วุฒินะคะ
เย่เป็นการเป็นตอน
มาถึงก็กิน
ฮะ
กินได้กินดีมาถึงก็กิน ไม่น่าละหุ่นอย่างนี้เลยอ่ะ ทำอะไรกัน
ปล่อยพี่ ต้องรีบปล่อยถ้าไม่รีบปล่อยโดนดราม่า
เฮ้ยต้นไม้เป็นรู
โอ้ยรุ่น เจงเลยอยู่นี่ไม่มีสัญญาณเนี่ย
มีอยู่แต่ลุงโคตรช้า เขามีอะไรบางตัว
นนท์ลงยัง
ลงหมดแล้ว
นนท์ทำบาปกัน
เฮ้ยไม่ทันผมเหรอ
ไม่ ให้ลงก่อนเบิ่งก็ได้
เออไม่เสียบอยเหรอ
เอาไปไหนไปร้านค้าไม่ใช่
ต้องหาเสียบอยหรอ
โทรอะไรไม่รู้จัก
เฮ้ย
นี่
เห็นคุยเลย บอยสาว
อะไรดูไม่เหล่าไม่มี ไม่เหมือนเองหรอก จะมาติดตามน้อง นนท์น้องนนท์ไปขโมยมาจากรถนะคะ
ขโมยอะไร
เธอไปดึงตัวฉันลงมา
อย่า
ยังคะ
เอาไปก่อน
ไม่เอา อะไร ไปไหน
เดินมาจากนี้เดินมาจากนี้ ไปเดิน
เดินไปทำไม
เดินมาจากนี้
ทำอะไรกันเนี่ย
ตายเลย
ไม่ใช่แล้วนนท์จริงๆอันนี้คนที่ใส่ร้ายเก่งมาก
ไปเร็วไปทำคลิปหน่อยเร็ว
ดูพี่ไปดู
นะคะ
เอ้ยไปทำคลิปหน่อย
ไม่ ทำคลิปอะไร
อ่ะขอสักคลิปนะ ผู้ว่าวัยรุ่นผู้ชาย
วัยรุ่นกัมพูชา
ทำเป็นเดินมานี่เด้อทำเป็นเดินมานี่เด้อ
เดินไปไหน
เนี่ยเดินมาตรงนี้น่ะเดี๋ยวพี่ยืนอยู่นี่
ไปเดินได้ไหม
ฮะ ไม่เดินบ่
คลานเอาก็ได้
อ้าวโอ๊ยคานเอามาสั่น
คุยกัน คุยกันอย่างนี้แหละ
ครับโพ
ทำเป็นคุยกันหน่อยเร็ว
ด
เราสร้างคอนเทนต์หน่อย สร้างคอนเทนต์หน่อยมา
คอนเทนต์อย่าง
เดี๋ยวคอนเทนต์ทำเป็นคุยกันกับวัยรุ่นหน่อย
เอา
ไม่เอา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมา ดูผู้สาววัยรุ่นหน่อย
เอ๊ะได้โดนอีก
ฮะ รุ่นพาใครมานี่
ฮะ
พาใครมา
พาสาวมาครับ
พาสาวมา
พาสาวมาครับ
สาวมาจากไหน
สาวมาจาก ไหนไม่รู้ครับ
เห็นไหมเขาบอกแล้วเอาสาวมาจากไหนมารู้
สาวมาจากไหน
นี่ไปเอามาจากป่าเมื่อกี้
จริงบ่
ปาระเมาะ
ครับ เมื่อป่าตรงนี้นะไปเอามา
เฮ้ยวัยรุ่นพูดอย่างนั้นไม่ได้เขาคิดลึก
ไม่ใช่
แบบไหน
นี่ไปเอามาจากป่านั่นจริง
วันนี้เปิดตัวสาวเลยนะ ฮะ
รู้สึกได้
เปิดตัวเลยบ่
ไม่
วัยรุ่นกัมพูชานะคะ
โอ้ยทำเป็นอายทำเป็นอายไหนแนะนำหน่อยดิ
อายหน่อยฮะ
แนะนำหน่อยดิชื่ออะไรนี่สาวชื่ออะไร แนะนำหน่อย
ไม่เอา
แนะนำหน่อยเร็ว
บอกดีไหมล่ะ
ฮะ
ให้บอกดีไหมล่ะ
ไม่สาวชื่ออะไร
สาวชื่อ แมว
ฮะ
ชื่อแมว
ชื่อแมว
แมว
ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ 21 ปี
ไปรู้จักกันเมื่อไหร่
อายุ 15 ปี
รู้จักกันเมื่อไหร่
ไปรู้จักกันได้2 ปีแล้วครับ
จริงนะ
ครับ
อันนี้ตัวร้ายนะคะ
รู้จักกันนานยังนี
รู้จักกันนานแล้วครับ
่
ครับ
เปิดตัวเลย นี่ก็พามาเปิดตัวงานนี้เลย
เป็นผู้ติดตามคนแรกเลยครับ
ฮะ
เป็นผู้ติดตามคนแรกเลย
โอ้
ว้า
ดูเขินดูเขิน
ว
โอ้ยดูเขินเว้
ตายแล้ววัยรุ่นตายแล้ว
ย
เป็นผู้ติดตามคนแรกของช่อง
นี่นะ
นี้เลยครับ
ถ้าติดตามคนแรกนี้ส่องเปิดมาจากเดือนแล้ว
ฮะ
ช่องเปิดมาได้ 4-5 เดือน
ว้า
อย่าบิดตัวนี่
ก็
อายขนาดเขินขนาด
มันคืนหนอ
มันเขินเนาะ
อ้าว
โอ้ดูเขินดูเขิน
เออ
เขินใหญ่เลย
ตอนนั้นขับมอเตอร์ไซค์ไปรับบอกเออ
ครับมอไซค์คันหนึ่งไปรับ
เนอะ
ดู
ตัวยุที่ดี
วัยรุ่นเธอไปใกล้ๆหน่อยดูก็ยิ่งจะถอยหางแล้ว เออนะ
เนี่ยเขาไม่ให้จับกันนะ
เอ้า เอ้า โอ้อะไรเนี่ย
เขาไม่ให้จับ
อะไรเนี่ย
เขาไม่ให้จับ
มาด้วยกันไหมเนี่ย ต่างคนต่างขืนเนี่ยนะ
ไม่ไอช่วงนี้มันมีโควิดไง
บูแมนแล้ว
โอ
ก็เลยจับ้ไม่ได้
โอ้
แต่ไม่เป็นไรผมฉีดยาแล้ว
เอ
ฉีดยาแล้ว
อไม่ต้องกลัวฉีดยาแล้ว
ผมฉีดยามา2 เข็มแล้วครับ
เออ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ฉีดค่ะ
ยังไม่ได้ฉีดก็ไม่เป็นไรคนฉีดแล้วกับ
เดี๋ยว
เออ
ก็เหมือนกับได้รับไปด้วยกันเลยอะไรแบบนี้อ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ พากันเฮ็ดยังเนี่ย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
เขาไม่ให้จับ
ไป
เขาไม่ให้จับ
หนีต้องคุยกับเขาดูดิคุยกับเขาดีๆดิ
ขอ
อย่างเนี่ย
เออ
อยากจับมือเตี่ย
อยากจับมือ
ขอจับมือหน่อย
ไม่จับแบบเต็มๆเนี่ย
เออ
อยากจับมือแบบเต็มๆเลย
คุยกับเขาดีๆโอ้ยดูดีดูบิด
จับทำไม
จับเฉยๆ
เออเอา เอออย่างนี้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 
อะไรคืออะไร
อย่างนี้เอออย่างนี้ อย่างนี้
ฮะ
อย่างนี้
อย่างนี้
ไหนอย่างนี้
ฮะ
เอา
ทำทำไมเนี่ย
เออ อะไรอะไรแบบไหน
เนี่ยแบบเนี้ย
เนี่ ย
โอ้
เน็ต
โอ้ตายแล้วเขินใหญ่เลย โอ้
วัยรุ่นกัมพูชา
เอาอีกรอบ
โอ้ยนะซุ้มเจ้านี้อีหยังเนาะนี่
เฮ้ยหอมไหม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  หอมไหม
โอ้ย
ดูดูดู ดูบิดตัว
เออ
โอ้ยบิดตัวดูดูดู
ไม่ไหวแล้ว
ตายตาย
ไม่ใช่อะไรหรอก ปวดเยี่ยว
ฮะ
ผมปวดเยี่ยว
โอ้ยอาการมันเป็นยังไงครับเนี่ย
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
อาการมันเป็นจังไดก่อ
ขนาดเลยวะ โอ้ดีใจขนาดนี้เขินใหญ่เลย
โอ้
ดูบิดเสือ
จะเจอ
ลองบีดเป็นตัวเอสให้เบิ่งดู
ฮะ
ลองบีดเป็นตัวเอสให้เบิ่งเนี่ย
บิดเป็นตัวเอสไม่มีแล้ว
บิด
บิดบิดแบบนี้ได้อยู่
ไหน
ไม่
น้องสาวพี่เปล่า
ฮะ
เอ็งจีบน้องสาวพี่เปล่า
ไม่ได้เลยครับ
ฮะ
จีบไม่ได้
เอ็งจีบน้องสาวพี่เปล่า
จีบ
จะเถิบมาอีกจะเถิบมาใกล้ๆหน่อยเร็ว
จีบไปจีบ
จีบไม่ได้ครับเขาไปอยู่ห่างขนาดนั้นนะ ไม่ต้องกลัวผมฉีดยาแล้วไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ฉีดไงเดี๋ยวเอาโควิดมาแพร่กระจายไง
ไม่เป็นไร มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
เดินเข้าไปดิ
อยู่กันท่าที่ไหนล่ะ ตีลังกาไม่ได้เสื้อเปื้อนหมดรักทุกคน
ผมชื่ออะไรครับ
ผมใช้อะไรครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่อวัยรุ่นกับ
ขยับใกล้
เวลากระเถิบไปใกล้ๆเขาก็กระเถิบออก
เฮ้ย
ไปใกล้ๆหน่อยดิ
แน่ดูเห็นไหม
ยิงเข้าไปว่ะ
ยังไม่ทันได้ขยับเลย
ไปใกล้ๆดู
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เคยเห็นไก่วะ เคยเห็นไก่วะ
ไม่ต้อง พี่ไม่ต้องขยับหางพี่มาอยู่ข้างๆผมนี่แหละ
คุณเนี่ยแบบว่าเข้ากันได้เลยอ่ะ
โมแมนแหละ
เข้ากันได้เลยนะ
เออยืนแคทยืนให้มันตรงๆเลย
สะดือน่าจะตรงกันนะเนี่ย สะดือน่าจะตรงกันนะเนี่ย
ยืนให้มันตรงๆเลย
โอ้เท่ากันสูงกันนิดเดียว
ขยับอีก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 หน่อย
ว้า
เกิน
เฮ้ย
ขยับไปใกล้
ไอ้ขยับไปใกล้ๆเลย
แน่นอนเลยมันนี่เว้ยเปิดตัวผู้สาวอ่ะ
มีความสุขยัง มีความสุขแล้ว เปิดตัวผู้สาวครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับ
วันนี้จะไปเลี้ยง
ครั้งแรกของวัยรุ่น
ข้าวเขาไหน
ฮะ
วันนี้เลี้ยงข้าว ฮะ
ไม่มีเงิน
ขอตังค์สิ นั่นนะขอตังค์เลยนะ
ไม่เอาไม่กล้าขอ
ขยับไปใกล้
ขยับไปใกล้ๆเลย
ตัวยุที่ดี
นั่งรถมาเหนื่อยไหมครับ
ขี่ไทเกอร์ไปกินข้าวแล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยแล้วครับ
นั่นหักดิ
เห็นหน้าผมก็หายเหนื่อยแล้ว
โอ้ตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้ว
วันนี้ ไปกินข้าวที่ไหนดีครับ
ขอคำคม
โอเคขอคำคมหน่อย
คำคมอะไร
ฮะ
ขอคำคม
คำคมเหรอ
โอ้จะบิดตัวมันเกิด
เขินใหญ่เลย
คำคมนะคำคมเอา
เขินใหญ่เลย
เขาบอกว่าแสงแดดมันแยงตา ถ้าพี่ส่งยิ้มมามันโดนใจ
คมไหม
เดี๋ยวอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ถ้าเธอไม่ขึ้นเขา
มาขึ้นเราก็ได้นะ
เนอะ
พี่ตินามาได้ไหนครับเนี่ย พี่ตินามาได้ไหนครับเนี่ย
ไหน ไม่รู้แล้ว
คิดเอา
ไปได้ตลอด
ก็ ถ้าเธอไม่ขึ้นเขาก็มาขึ้นเราก็ได้ไง
ขึ้นต่อ
แล้ว
ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ส่วนความ